มีลุ้น แพท ณปภา ประจำเดือนไม่มา ลั่น คนสำคัญเขาอยากมีลูก อีกหนึ่งคู่รักที่เพิ่งเปิดตัวคบหาดูใจกันไป เมื่อวันลอยกระทงที่ผ่านมานี้เองสำหรับแพท ณปภา คุณแม่ของน้องเรซซิ่ง กับหวานใจตำรวจหนุ่มรุ่นน้อง นายณภัทรนับได้ว่าตั้งแต่เปิดตัวกันไปแล้ว แฟนคลับก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ โดยล่าสุดแพทได้ทำคลิปที่มีชื่อตอนว่าเมื่อแพทอยากมีลูกอีกคนโดยแพทได้มีการเดินหน้าปรึกษาคุณหมอในเรื่องของการเช็คสุขภาพและความพร้อมในการมีบุตร โดยเจ้าตัวเปิดใจว่าปีหน้าแพทก็ 36 แล้ว ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะมีความพร้อมที่จะมีลูกได้หรือเปล่า แล้วเผอิญมีการพูดคุยกับใครสักคน แล้วเขาพูดว่าเขาอยากมีลูก ก็เลยตั้งใจว่าจะมาเช็คความพร้อม หรือจริงๆ ฉันอาจจะมีอยู่แล้ว เพราะประจำเดือนขาดทั้งนี้ระหว่างการตรวจเจ้าตัวได้มีการเผยว่า ถ้าหากคุณหมอพูดว่าต้องมีน้องภายในปีหน้าเลย ก็จะคุยกันเลย เอาสิก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าเจ้าตัวจะมีข่าวดีหรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ